โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะธาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรปรินิพุโตปี ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกขตปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมโนสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเทสี โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสี ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ หันธรรมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวาสังเวคะปริกิตนาปาทัญจาพนามาเส พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทาภลยานโรจโน โลกาสปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน โยมาขปากามตเพทพินนโก โลกุตโรโยจตถาททิปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหามาทะเรนตัง อิเจวเมกันตพิปูชเนยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสาภุปัทวา มาโหนตุเวตาสปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโก สัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายา ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวินิติ เอวังภาคาจะปนาสภควโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินนามหชาติยาชรามรเนนา โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินนาทุกขปเรตา อาเปวนามิมาสเกวลาสทุขาขันคาสาอันตากิริยาปัญญาเยธาติ จีราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตา ธัมมันจาภิกขุสังฆัญจา ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติ ยะถาพลังมนสิกโรมาอนุปติปัชฌามา สาสาโนปฏิปติ อิมาสเกวลาสทุขาขันคาสาอันตากิริยายาสังวัตตุ หันธรรมยังตังคณิกะปัจเจเวคณาปาทังพนามาเส ปาติสังขโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหสะปฏิฆาตายา ทางสมากสาวตาตาปาสิริงสปาสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาดนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายานามันทายานามันทนายานาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมัสสกายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคายา อิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปเดสามิ ยาตาราจะเมภาวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปาติสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อุณหัสสะปฏิฆาตายา ทางสมากสาวตาตาปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวาอุตุปริสยวิโนทานังปฏิสันรานารามัทัง ปฏิสังขโยนิโสขีลานาปัจจยเพสัชชาปริคารังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัชชาปรมตายาติ กายังโคเมกายโย กายของเรานี้แล อุทางปาทัตตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อนาหารูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมินชังเยื่อในกระดูกวากังมามหาทายังหัวใจ ยากานังตาบกิโลมากังผังผืดปีหากังไต ปาภาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตาคู่นางไส้น้อยอุทาริยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่าปีตังน้ำดี เสมหังน้ำสเลดปุโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเคโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกลาสิกาน้ำไขข้อ มูตังน้ำมูดเอวมะยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ ปุทธังปาทตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานาปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
เววันนิยัมหิอัจฉุปคโต
บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วกิริยาอาการใดๆอันบรรพชิตควรประพฤติเราต้องทำกิริยาอาการนั้นๆปารปฏิพัทธาเมชีวิกา ชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย อัญโยเมอากโปการณิโย กิริยาอาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้ กาจิโนโคเมอัตตาสีลโตนะอุปาวาทันติ ตัวเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ กาจิโนโคมังอนุวิจจาวินโยสาพรหมจารีสีลโตนะอุปาวาทันติ ผู้รู้ใครครวญแล้วติเตียนตัวเราโดยศีลได้หรือไม่ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป กาทัมโพตัสสะเมรตินทิวาวิติปาทันติ วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ กาจิโนโคหังสุญญาคาเรอภิรามานี เรายินดีในเสนาสนะอันสงัดหรือไม่ อาทิโนโคเมอุตริมานุสธรรมาลามาริยญาณทัสสนวิเศษโสอธิคโต คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่โสหังปัจฉิเมกาเลสพระมจารีหิพุทโธนามังกุภวิสามิ ที่จะทำให้เราไม่เก้อเขินในเมื่อเพื่อนบรรพชิตถามภายหลัง อิเมโคทัสสะธัมมา ธรรมสิบประการนี้แล ปาภาชิเตนะ อันบรรพชิตอาภินหังปัจจเวคิตาพัง ควรพิจารณาเนืองเนืองเทิน
ปุญญาสิทานิกาตาสา
ญาณัญญาณิกตานิเม เตสัญจาภาคิโน โหนตุ สตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจา ไมหังมาตาปิตาทโย ทิทามิจับยาทิทาวา อัญญมาชาตเว ริโน สัตตาติทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกาจตุโวการา สังสารันตาภวะภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสย ง เย ติมังนาปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยง มายาทินนา นาปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน เขมาปะทานจะปะปนตุ เตสาสาสิชาตัง สุภา สัพเพสัตตาสัทธาหนโต อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจง